เฮ้ยอีกามันต้องสู้อย่างนี้แหละ เฮ้ย
สวัสดีครับ วันนี้ท่องเที่ยวทริปปีกนกกับกลุ่มอเมริกันออฟโรดเชียงใหม่ครับผม
เมน
เซลไหนเนี่ย ไปตอนนี้ไป ผมไปตั้งเตือนนะ
ประมาณสามสิบห้า
ไม่วางหรอ
สามสิบห้าโลครับไม่วางพี่
ใช่ก่อนไปพี่
ใช่ใช่
แต่ละคันก็จะหล่อๆครับสไตล์อเมริกัน ส่วนผมก็เอาเจ้ารีโวมาครับ ทริปนี้เราจะมุ่งหน้ากันไปที่ขุนวางนะครับผม เป็นทริปปีกนก เส้นทางก็พอสมควรครับผม เอากลุ่มอเมริกันไปยืดเส้นยืดสายกันหน่อย แต่ละคันก็จะ ทรงหล่อๆเลยนะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวใช้งานได้ ไปลุยได้ ตอนนี้พวกเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอแม่วางนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปพักรถกันที่ศูนย์วิจัยเกษตรขุนวางนะครับผม
มาหัวไหมลูกมาหัวไหม เลยไปเลยเลยไปเลยบูทบูท ไปเลยไปเลย
คันนี้ก็จะเป็นเจ้ารีโวของผมเองครับผม ยก สามจุดห้า นิ้วครับ ยาง สามสิบห้า ครับ
เบาครับเบาเบาเบา ตรงครับตรงตรงตรง อ่า ถอยถอยก่อนถอยก่อน ไปครับไปอีก อุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นะพี่ ครับขวาสุดแล้วก็ควบควบมาเนี่ยครับ
เอาล้อ ล้อขวาเนี่ย ล้อซ้ายอยู่นั่นเอาเดี๋ยวขอดูลายกัน บรรยากาศเลยนะ เดี๋ยวนะ เราจะคล่อมไหนวะ
นี่เลยพี่มาทางนี้แหละมาทางเราไม่แหละ
สวยสวยสวย วีซิกวีซิกวีซิก
ไงครับเป็นไงสบายสบายเออมีที่ล็อกสบายครับ
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาก่อนมาเลย
โอ้ยเพิ่งไปขึ้นตั้งแต่แรกไอ้นก
ตายแล้วไปแล้ว
โอ้ ไม่ต้องปั่นเลย
เนี่ยรีบ หิวข้าวกะ
อือเช็คเวลา
มาไกลแล้วครับ
มาเปลี่ยนรถก็คือมันต้องมาตัวเอง
เออรอบหน้าถ้าคือลงไปแล้วมันได้รถนะ
อีกามันต้องสู้อย่างนี้แหละ เออ เอาเรื่อง
เดี๋ยวลากเอา
พอละพอละ
เดี๋ยวลากเอา รอรอรอ
ภาพอยู่ไหนวะ
ตามร่องเลยตามร่องเลยตามร่องเลย
ลูกไปจะไปง่ายวะไอ้นุก
เบาเบาเบา ตรงล้อตรงล้อตรง
เหม็นลายเนอะ
ขวาก่อนขวาไปขวาไป
ได้แน่นอนแท็กชั่นสู้ได้
ตามร่องเลย
ปิดหน้าแล้ว
ตรงไปครับตรงไปซ้ายไป ขวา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  ล้อไม่ตกนะล้อหน้าไม่ตก ล้อหน้าไม่ตก หักหักซ้ายดิ หักซ้ายดิ
ซ้ายสุดเลยครับ
หักซ้ายดิหักซ้ายดิ
ซ้ายสุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกตรงนี้ละพอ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 เบาเบาเบา ไข่กิ๊ดไข่กิ๊ด
เหมือนนั่งรถไฟเหาะ
ซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายไป ล้อตรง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 
ไป
ไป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  เออ ไข่กิ๊ดไว้เนี่ยไข่กิ๊ดไว้เนี่ย
นึกว่านั่งรถไฟเหาะ
ภูผาทักทายสิ นั่น
เฮ้ยอันนั้นหูมันยังตาวะ
นี่ครับขุนวางสันเขาขุนวาง
ชูมือหน่อย
ไปเลย มา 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 เร็วเร็วเร็วผู้มีนมาเร็ว เร็ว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 
ลูกหลานยักษ์ ยักษ์หม้อ